พอประตูห้องถูกเปิดออก
สวัสดีครับ สวัสดี
ช่างเดินเข้าไป
เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้
ถึงกับงงเลยครับ ห้อง
ช่างเบลนะครับผมจะมาซ่อมแอม
นี้เนี่ยไม่ได้เป็นห้องโถงใหญ่โตอะไรมากมาย
นะครับ
เป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดา
หายไปนานเนาะ
ข้างใน
พอดียุ่งๆงานตู้นะครับผมงานตู้ลำโพง
เหมือนจะมีเตียงคู่ครับเป็นเตียงหนึ่งเนี่ยตั้งอยู่
นี่จะมาด
กลางห้อูง แล้วในห้องนี้ครับ
แอมนะครับ ยี่ห้อ
มันยังมีประตูประตูหนึ่งที่ทะลุไปด้านหลัง
อะไรแชมป์ นะครับผมลูกค้าแจ้งว่า
เขาเนี่ยก็เลยเปิดประตูออกไปดู
ดับหายไปเลยนะครับผมตอนนี้เนาะผมก็ได้รื้อทำการออกมาตรวจเช็ค
ปรากฏว่าประตูบานนี้ครับก็เปิด ออกไปเจอที่ทิ้งขยะกองใหญ่ๆเลยในอาคารพาณิชย์แห่งนี้
แล้วนะครับผม พอดีตอนรื้อลืมอัดวิดีโอนะครับผมก็เลยมาถ่ายให้ดู
แล้วมันก็มีเตาเผาด้วยนะครับตั้งอยู่ตรงนั้น ซึ่งโดยปกติแล้ว
ทีหลังนะครับ
ห้องแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรที่จะมาอยู่ในอาคารพาณิชย์หรือว่าอยู่ในห้องคนเดียว
ก็ ตรวจเช็คไปแล้วนะครับเจอ
แต่มันก็แปลกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ
มันเป็นแอมสลาฟนะครับ ตัวนี้เป็นแอมสลาฟ
ห้องนี้เนี่ยแทนที่ว่ามันจะร้อน
แบ่งเป็น2 ส่วน
แล้วก็อากาศถ่ายเท
นะครับผม
แต่ว่ามันไม่ใช่เลยครับ
เจอเฟส
ความรู้สึกที่เข้าไป
ภาคขยายนะครับช็อต
มันเย็นเยียบตลอดเวลา
1 ชุดนะครับผม
แล้วมันก็รู้สึกอึดอัดมาก
ตัวหลัง
หลังจากบ้านแล้ว
พอถอดเฟสออกมาวัดนะครับ
มันค่อนข้างมีช่างอยู่
ก็เจอเฟสช็อตนะครับผม
จนกระทั่งวันนี้ครับทุกคนทำงานกันเสร็จ
ก็เดี๋ยวมาดู
ก็พากันเดินทางกลับ
สัญญาณ
เข้าสู่อาคาร
เดี๋ยวจะวัดสัญญาณให้ดูนะครับ
ทำความสะอาดอาคารหลังนี้ ต้องมีการรื้อห้องเพื่อจะขยายพื้นที่ด้านหลัง
สัญญาณที่ขา gate นะครับผมถ้าสัญญาณออกก็
เนื่องจากว่า ให้มันสามารถรองรับลูกค้าแล้วก็รวมไปถึงจุดกระจกตั้งศพอะไรต่างๆได้ด้วย
ใส่เฟสเข้าไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ test ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟดูสัญญาณกันก่อนนะครับผม
หลังจากที่มีการคุยอะไรกันเสร็จแล้วครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะรื้อห้องกัน
ก็
ผ่านไป2 ชั่วโมงครับ
เปิดเครื่อง on นะครับ
พากันรื้อตั้งแต่ด้านหน้า ยันไปถึงห้องสุดท้ายครับ
ขึ้น protect ก่อน
ห้องสุดท้ายที่ว่านี้ก็คือ
นะครับผม
ห้องที่เขาเตียง
แล้วก็ตัดไปเป็นไฟสีฟ้านะครับ
ได้ไปเจอว่ามีทางเข้าแคบๆเนี่ย
ไฟ power
อยู่ในนั้น
นี่นะครับ
ตอนนั้นเนี่ยช่างได้มีการเจาะผนังฝั่งนี้เข้าไปครับเพราะผนังฝั่งนี้เนี่ยมันทะลุไปถึงตัวบ้านเนี่ย
ใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับผม ผมมีมิเตอร์ดิจิตอล ก็วัดที่ขา gate
ทุกคนตอนนั้นเนี่ยถึงกับงงเลยแหละครับ
ดูก่อนนะครับ
เพราะเนื่องจากว่า
นี่นะครับไฟ
ผนังฝั่งนี้พังลงไป แล้วเข้าไปก็เห็นว่าข้างในห้องนี้เนี่ย
5.59 นะครับผม ก็
มันมีเตียงเตียงเนี่ยครับตั้งอยู่
วัดฝั่งไหนเอา สาย
ทุกคนตอนนี้ต่างพากันอึ้งเลยครับ
ลบ จิ้ม กาว
อยู่ดีๆทำไมถึงมีเตียงมาตั้งอยู่ในห้องตรงนี้ได้
IC ฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งนี้ได้ 5.6 นะครับผม
ตอนนี้ทุกคนเริ่มทำงานได้เป็นสุขแล้วครับต่างคนก็ต่างกลัว
ไฟออกมาก็
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการย้ายเตียงนี้ครับ
แสดงว่า
ออกจากห้อง
ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม
แล้วก็เริ่มทุบกันไปต่อ
เดี๋ยว
จนกระทั่งมาถึงผนังผนังหนึ่ง
จะมาวัดสัญญาณให้ดูนะครับโดยใช้สโคป
เป็นผนังที่มีประตูครับ ประตูบานเมื่อวันก่อนที่เขาเนี่ยเพิ่งจะทุบให้มันพังไป
จับสัญญาณดูนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยช่าง4 คนครับได้มีการรื้อประตูนี้ออก และพอประตูบานนี้ครับถูกยกออกจากผนังไป
เรามาดูสัญญาณกันนะครับ
ทุกคนตอนนั้นเนี่ยถึงกับตกใจกันเลยครับช่าง4 คนเนี่ยยืนอึ้งกันไปหมด
นี่นะครับผม
เนื่องจากว่า
สัญญาณ
มันมีเหรียญพุทธครับ
ก่อนที่จะใส่เฟสนะครับ
อยู่ที่ใต้ประตูบานนี้ 1 เหรียญ
เดี๋ยวมาดูอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งแค่นั้นมันยังไม่พอครับในระหว่างที่ช่างคนหนึ่งเนี่ยกำลังสกัดปูนออกอยู่
โอเคนะครับสัญญาณออกปกติทั้งสองฝั่ง
เพื่อนของเขาเนี่ยไปสกัดโดนกับไม้ท่อนหนึ่ง
นะครับผมเดี๋ยวจำลองใส่เฟส
เป็นไม้เหมือนกับเป็นเสาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ทดสอบเลยนะครับผม
เหมือนกับปูนโบกเสาไม้เสานี้
ก็ไปกันแบบเร็วๆนะครับ วันนี้
เขาก็ได้มีการสกัดปูนไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
ก็ ก่อนที่จะใส่เฟสนะครับผมก็
ไปเห็นว่าเสาไม้ที่เขาสกัดอยู่นี้นะครับ
ปิด
มันมีเหรียญครุฑ
supply นะครับผมแล้วก็ทำการ discharge cap discharge cap ออกทั้ง2ชุดนะครับผม ไม่งั้นนะครับมันจะ บูบะได้นะครับผมเพราะว่าไฟมันก็ สูงพอสมควร เนาะ วิธี discharge ของผมก็จะมี หลอดไส้นะครับ100 วัตต์1หลอด แล้วก็จิ้มไปเลยนะครับบวกลบ จิ้มบวกลบไปเลย นะครับ นี่นะครับ ไฟมันก็จะลุก วาบขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะหายไป นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ เอามิเตอร์วัดดู อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผม เอามิเตอร์วัดดู ก็วัดขาบวกลบ ผมจะวัด2ฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับ13 โวลต์ เหลือ13 โวลต์ก็ เอาสายขั้วหลอดไส้มาจิ้มนะครับ จิ้มไปเลย จิ้มค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมค้างไว้แป๊บหนึ่ง ทั้ง2ชุดนะครับ จิ้มปึ๊บ ทีนี้ก็มาวัดดูว่าไฟมันค้างหรือเปล่า นะครับ หมดแล้วนะครับเหลือประมาณ 0.5 นะครับ ฝั่งนี้ 0.2 นะครับผมโอเค เราก็จะมาลองใส่เฟส MOSFET กันเลยนะครับผมอันนี้ผมได้ เสนอราคาลูกค้าไปแล้วนะครับลูกค้าซ่อมนะครับก็ ซื้ออะไหล่มา แล้วนะครับ อะไรครับถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าลูกค้าไหวก็ เปลี่ยนยกชุดไปเลยนะครับผม ถ้าลูกค้าจ่ายไหวแต่ถ้าลูกค้าจ่ายไม่ไหวก็ เปลี่ยนแค่ตัวที่มัน เสียก็ได้นะครับ เหมือนกัน ก็เช็คดูดีๆนะครับว่ามีรั่วมี มันลีกมันอะไรหรือเปล่านะครับพวกมอสเฟต เพราะถ้ามันรั่วมัน คุณภาพมันไม่ได้เดี๋ยวใส่ไปมันก็จะ พังเหมือนเดิม นะครับ ใส่ไปก่อนคู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ ลองเทสดู ถ้าเปิดเสียงออก power ไม่ร้อนจัดเกินไป ปกติก็ประกอบใส่ ทั้งแผงเลยนะครับผมแล้วก็
เลยตัดสินใจครับว่าไปหาเจ้าของบ้านหลังนี้ก็แล้วกัน แล้วก่อน นี้ พื้นที่ตรงนี้ มันเคยเป็นอะไรมาก่อน ตอนนั้นภรรยาถามเจ้าของบ้าน แต่แกก็ไม่ยอมบอกสักที จนกระทั่งเขาเนี่ยเขาซื้อไปนี่ครับ บอกให้หยอดใส่กระสือถึงที่สุดเลยครับ เจ้าของบ้านก็เลยยอมเปิดปากประตูบอกครับว่า แล้วผมจะตายตรงนี้ ผม
โอเค
คิดว่า
ใส่เฟสเรียบร้อย ดูขา
ทั่วไป
ดูตะกั่ว ดู ฟลักนะครับว่าผมว่ามันช็อตกันหรือเปล่า แล้วก็
สมัยก่อนในช่วง
เช็คดูดีๆนะครับ ก็
แกถึงได้ซื้อ
ล้างแผ่นปริ้น
ตรงนี้ตาม
ออก
จากเจ้าของคลินิกไป และหลังจากนั้น
ล้างฟลักออกนะครับ ผมใช้ทินเนอร์ก็ได้ หรือใครมีน้ำยาล้างแผ่นปริ้นก็ใช้น้ำยาก็ จะดีนะครับ
โดยช่าง
โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาลอง test กันเลยนะครับผมว่า เสียงมันจะออกหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ต่อสายลำโพงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันเลยนะครับผม test ใส่เฟส1คู่ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายของอุปกรณ์นะครับผม เพราะว่า อะไรตัวหนึ่งก็ ไม่ใช่ถูกๆเนาะ <laughs> เปิดเพลงแล้ว เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผม เสียงออกปกติเช็คเฟสแล้วไม่มีตัวร้อนตัว อุณหภูมิสูงครับผม ก็ ตัวนี้นะครับก็ประกอบใส่เฟสให้ครบทุกตัวแล้วก็ ลงซิงค์ส่งลูกค้าได้นะครับผม เก็บเงินได้นะครับ ก็รับประกันกันไปนะครับผม ก็ถ้าซ่อมที่ผมนะครับ ก็รับประกันอาการเดิมนะครับผม 1 เดือน ทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ อะไรเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม รับประกันอาการเดิมทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นพวก ดอกลำโพง พวกอะไรที่มัน แบบมันใช้งานได้ไม่คงที่อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเป็นเคสๆนะครับผม โอเค วันนี้ใช้เวลาพอสมควรครับ 9 นาทีนะครับผม ก็ท่านใดจะส่ง อะไรมาซ่อมก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 062-135-5296 นะครับผม วันนี้ ผมนะครับช่างเบลก็ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ